สวัสดีครับ หลังจากคุ้นเคยกับบทบาทของจ้าวลู่ซือที่รับซีรีส์แนวพีเรียดติดต่อกัน 3 เรื่องรัวๆ จากดาราจักรรักรำนำใจ 2022 เทียบท้าปฐพี 2022 และศิษย์สาวป่วนสำนักของปี 2021 นะครับ มาคราวนี้จ้าวลู่ซือหันกลับมารับซีรีส์แนวสากล 2 เรื่อง 2 สไตล์ มาในแนวดราม่าของเด็กกำพร้าสู้ชีวิต แต่จ้าวลู่ซือเลือกเล่นได้แตกต่างนะครับ ถือเป็นอีกหนึ่งความท้าทายในชีวิตการแสดงของเธอเลยทีเดียว โดยซีรีส์ทั้งสองเรื่องนี้ที่เมืองจีนลงจอคนละเวลานะครับ แต่ที่เมืองไทยของเราเพิ่งทยอยนำมาลงแพลตฟอร์มออนไลน์ในเวลาใกล้เคียงกัน หาชมได้แบบไม่ต้องดำน้ำซับไทยทาง True ID เลยนะครับ มาเริ่มกันที่เรื่องแรกเลยนะครับ เจนซีแด่ฝันของคลื่นลูกใหม่ของปี 2023 จำนวนทั้งหมด 40 ตอนนะครับ ก็เป็นซีรีส์แนว feel good ที่หยิบยกเรื่องราวศาสตราจารย์แพทย์แผนจีนมาเป็นแกนหลักในการเล่าเรื่องเชิงอนุรักษ์ ถ่ายทอดผ่านตัวละครของซุนโถโถ ซึ่งก็รับบทโดยจ้าวลู่ซือ เด็กกำพร้าที่เติบโตมาเป็นหญิงสาวปากกัดตีนถีบวัย 20 ปี ที่ต้องหาเลี้ยงตัวเองเพียงลำพัง จนได้มาเจอกับเหรินซินเจิง ซึ่งก็รับบทโดยอูกัง อาจารย์แห่งมหาวิทยาลัยแพทย์แผนจีน ผู้ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือและพร้อมถ่ายทอดวิชาความรู้ เกี่ยวกับศาสตร์แพทย์แผนจีนให้กับเธอ เพื่อหวังให้เธอได้นำศาสตร์นี้ไปประกอบอาชีพก่อร่างสร้างตัว และเป็นทายาทคนรุ่นใหม่สืบสานศาสตร์แพทย์แผนจีนต่อไปนั่นเองนะครับ การเข้ามาเรียนรู้ศาสตร์แผนจีนของฉุนโถโถไม่เพียงเปิดโลกใหม่ให้กับเธอ หากแต่เธอยังต้องรับมือกับความขัดแย้งกับเหรินเทียนเจิน ซึ่งก็รับบทโดยหลัวอีเจาลูกชายของอาจารย์เหรินนะครับ เพื่อนร่วมชั้นเรียนที่ทั้งสองไม่ถูกชะตากันสักเท่าไหร่นัก ตั้งแต่เจอกันครั้งแรก แต่ก็เพราะแพทย์แผนจีนนี่เองที่เชื่อมโยงคนทั้งสองเอาไว้ด้วยกัน จนคนทั้งสองเริ่มมีความมุ่งมั่น มีจุดหมายปลายเดียวกัน และพร้อมจะฟันฝ่าอุปสรรคให้ความฝันเป็นความจริงนั่นเอง เป็นซีรีส์น้ำดีที่ระดมทีมงานชั้นนำของประเทศจีนไว้อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทีมนักแสดงอาวุโส มือรางวัล หลิวหลิว มือเขียนบทมากฝีมือที่มีความเชี่ยวชาญแนวสร้างพลังบวก และบทแนวครอบครัว ซึ่งใช้เวลาหลายปีในการรวบรวมข้อมูล และพูดคุยกับแพทย์เชี่ยวชาญด้านการแพทย์จีน เพื่อนำมาเขียนบทซีรีส์เรื่องนี้นะครับ ร่วมด้วยผู้กำกับหานเสี่ยวจุน จากทีมสร้างซีรีส์ดัง เพราะเรามีกันของปี 2020 ซีรีส์แห่งปีของแดนมังกรที่เล่าเรื่องราวคนธรรมดาที่อุทิศตัวต่อสู้กับโรคโควิด -19 นั่นเองนะครับ นอกจากนี้แล้วทีมงานก็ยังได้เลือกเฟ้นสถานที่ถ่ายทำอันสวยงามจากสถานที่จริงในหลายๆมณฑลของจีน เพื่อถ่ายทอดความงดงามของธรรมชาติให้สอดคล้องไปกับเรื่องราวความลึกซึ้งของการแพทย์จีน ซึ่งแต่ละฉากนอกจากเป็นอาหารตาแล้ว ยังชวนให้ผู้ชมมาฮิวใจรวมกันอีกด้วยนะครับ ถือเป็นซีรีส์ซอฟต์พาวเวอร์ที่หยิบศาสตร์ของแพทย์แผนจีนมานำเสนอในมุมมองใหม่ เพราะอย่างที่รู้กันดีว่าการแพทย์แผนจีนเป็นศาสตร์ที่มีชื่อเสียงไปทั่วโลก แต่ยังไม่เคยมีซีรีส์เรื่องไหนนำศาสตร์การแผนจีนมาเล่าเรื่องตรงๆในเชิงอนุรักษ์เหมือนอย่างเรื่องนี้เลยนะครับ ดังนั้นซีรีส์เรื่องนี้จึงได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลจีนในการส่งออกฉายในต่างประเทศ อีกทั้งยังได้ฉายในประเทศพร้อมกันถึง 3 ช่องทางใหญ่เลยทีเดียวนะครับ ได้แก่ดากอนทีวี เจียงซูทีวี และยัวคู อีกทั้งแฟนๆจะได้เห็นการพลิกบทบาทใหม่ของนักแสดงในดวงใจอย่างจ้าวลู่ซือ ที่คราวนี้เธอจะมารับบทเป็นสาวน้อยสู้ชีวิต เด็กส่งอาหารเด็กกำพร้าที่เติบโตมาจากสถานรับเลี้ยงเด็ก และกลายมาเป็นทายาทผู้สืบทอดศาสตร์การฝังเข็มตระกูลเจียงนั่นเองนะครับ ฟังดู character เหมือนจะแอบเครียดนะครับ แต่ด้วยสไตล์การแสดงของน้องจ้าวลู่ซือแล้ว บอกเลยว่าก็ยังคงผสมผสานความสดใสน่ารัก แฝงลีลาความฮาตะมุตะมิ สร้างสีสันความสนุกสนานให้ซีรีส์ดูสนุก ดูเพลินไปได้อีกระดับหนึ่งเหมือนกันนะครับ เรื่องต่อมาจรดฝันข้ามกาลของปี 2022 มีจำนวนทั้งหมด 36 ตอนนะครับ สงสัยเลยนะครับว่าน้องจ้าวลู่ซือจะถูกโฉลกกับบทเด็กกำพร้านะครับ เพราะบทนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เธอรับบทเด็กกำพร้าอีกครั้ง แต่เป็นยุค 1950 นะครับ กับซีรีส์ย้อนยุคอิงประวัติศาสตร์แนวพัฒนาสังคม จรดฝันข้ามกาลว่าด้วยเรื่องราวของผู้หญิง 3 รุ่นจาก 3 ช่วงเวลานะครับ สะท้อนความทรงจำจากศตวรรษที่ 21 ในช่วงยุคปี 1950 ถึง 1980 และ 2019 ของผู้นำชุมชนหญิง 3 รุ่นที่สืบทอดต่อกันมา 3 เจเนอเรชั่นตั้งแต่รุ่นยายจนมาถึงรุ่นหลาน โดยพวกเธอมีจุดมุ่งหมายเดียวกันเพื่อพัฒนาบ้านเกิดให้ก้าวหน้าและเติบโตณที่แห่งนั้นก็คือชุมชนหูทง หมู่บ้านใจกลางเมืองปักกิ่งนั่นเองนะครับ ตัวซีรีส์ระดมนักแสดงชื่อดังประชันจอมากมาย อาทิจ้าวลู่ซือรับบทเป็นเถียนเจาคู่กับเฮ่าหมิงฮ่าวรับบทเทียตั้น ไช่เหวินจิงรับบทเป็นเสี่ยวหมินคู่กับเหรินหวนรับบทหลินเหวยตง กวนเสี่ยวถงรับบทหลินเย่คู่กับหลินอีรับบทโอหยางหุย เขียนบทและกำกับการแสดงโดยฟูหมิงที่เคยฝากผลงานซีรีส์เรื่องสายลับจักจั่นของปี 2020 นั่นเองนะครับ ซีรีส์เรื่องนี้จะมาท้าทายบทบาทการแสดงของจ้าวลู่ซือ จากการถ่ายทอดบทบาทของเทียนเจา หัวโจกของเด็กกำพร้าที่อยู่ในชุมชนหูทง ยุค 1950 เธอเป็นหญิงแกร่งใจกล้าอดทน มุมานะเป็นชนชั้นรากหญ้า เติบโตมาในช่วงเปลี่ยนแปลงการปกครองช่วงประกาศอิสรภาพของจีนนะครับ เธอเชื่อมั่นในความยุติธรรมและความถูกต้องต่อสู้เพื่อชุมชนจนกลายเป็นหัวหน้าคณะกรรมการหมู่บ้านหูทง โดยมีเถียตั้นรับบทโดยโฮ่วหมิงฮ่าวเพื่อนหนุ่มในวัยเด็กให้ความช่วยเหลือ ทั้งสองร่วมมือกันช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ปราบปรามความไม่สงบในยุคเริ่มก่อตั้งประเทศ และช่วยกันพัฒนาความเป็นอยู่ของในชุมชน ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นมาอย่างยาวนานกว่า 70 ปี ก่อนจะส่งไม้ต่อให้ลูกสาวของเธอได้เดินตามรอยและรับหน้าที่ต่อจากเธอตามที่เธอได้ปูทางเอาไว้นั่นเองนะครับ ตัวซีรีส์จะแบ่งเป็นเนื้อหาออกเป็น 3 ช่วง ช่วงแรกจะเป็นช่วงปี 1950 ช่วงของเทียนเจา ต่อมาในช่วงปี 1980 บอกเล่าชีวิตลูกสาวของเทียนเจาเสี่ยวมิน ซึ่งก็รับบทโดยไช่เหวินจิ้งนะครับ มาสู่การเป็นผู้นำชุมชนในการช่วยเหลือชาวบ้าน สามารถก่อตั้งธุรกิจของตัวเอง จนเป็นแรงผลักดันให้กับอดีตขาโจอย่างหลินเวยตง ซึ่งก็รับบทโดยหลินหวน กลับตัวเป็นคนดีกลายเป็นผู้เบิกเบิกตลาดกลางคืนนั่นเอง ช่วงที่ 3 จะเป็นช่วงของปี 2019 บอกเล่าความเจริญรุ่งเรืองของปักกิ่งยุคใหม่ที่มีการปรับเปลี่ยนพื้นที่ของชุมชนหูทง ในช่วงของหลานสาวของเทียนเจาหลินเย่ซึ่งก็รับบทโดยกวนเสี่ยวถง ร่วมมือกับโอหยางฮุย ซึ่งก็รับบทโดยหลินอีนะครับ ในการพัฒนาหมู่บ้านหูทง ให้สอดคล้องกับการเจริญเติบโตของเมืองปักกิ่ง และประเทศจีนนั่นเอง ก็ขอบอกก่อนเลยนะครับว่าชุมชนหูทงมีจริงในแผนที่จีนนะครับ ปัจจุบันก็เป็นย่านเมืองเก่าที่ได้รับการอนุรักษ์ใจกลางเมืองกรุงปักกิ่ง ประเทศจีน และเป็นส่วนหนึ่งของแรงบันดาลใจในการสร้างซีรีส์เรื่องนี้นะครับ สามารถรับชมซีรีส์ทั้งสองเรื่องนี้ได้ทาง True ID นะครับ ก็ไปติดตามชมซีรีส์น้ำดี 2 บทบาทของจ้าวลู่ซือในลุคแบบใหม่ของเธอกันได้เลยนะครับ รับรองได้เลยนะครับว่าทุกคนจะต้องอินไปกับบทบาทของซีรีส์ทั้งสองเรื่องนี้อย่างแน่นอนละครับ